ครับโปรดใช้วิจารณญาณรับชมรับฟังคลิปแม่คำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ โอเคนี่เป็นคลิปฮานอยนะครับ เน้นตัวเดียวนะครับ วันที่ 18 สิงหานะครับ ขอใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับ กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ เทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็ VIP นะครับ เน้นตัวเดียวนะครับ ก็เน้น4นะครับ ก็กดติดตามแนวพาเพลินไว้เลยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปและแนวทางต่างๆทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ คลิปไหนของทางช่องนะครับ กดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จอนะครับ 40 นะครับ 41 นะครับ 43 นะครับ 47 นะครับ แล้วก็ 49 นะครับ ก็คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แล้วโฆษณาขึ้นมานะก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ กดดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ